นะครับ ในข้อที่เจ็ดนะครับนะ กลับกัน อันนี้บอกความยาวเส้นรอบวง คือบอก L มา บอก L มา แล้วให้หาความยาวรัศมี คือให้หา R จากเส้นรอบวงเท่ากับ หกสิบสองจุดแปด แทนสูตรของมันลงไป สอง พาย r เท่ากับ หกสิบสองจุดแปด ข้อนี้กำหนดพายเป็น สามจุดหนึ่งสี่ สองคูณ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ r เท่ากับ หกสิบสองจุดแปด สองคูณกับ สามจุดหนึ่งสี่ ก็เป็น หกจุดสองแปด หกจุดสองแปด คูณ r แล้วได้ หกสิบสองจุดแปด ดังนั้น r ก็เลยเป็น หกสิบสองจุดแปด หารด้วย หกจุดสองแปด รู้สังเกตเลขของมันน่ะคือ หกสองแปด เหมือนกันใช่ป่ะ เออ แค่ตำแหน่งของจุดทศนิยมนะครับ ตัวตั้งมีค่า หกสิบ กว่า ตัวหารมีค่า หก กว่า แต่มันก็คือ หกสองแปด เหมือนกันเลยเนาะ อย่างนี้ก็ สิบ เท่า นะก็หารกันได้ สิบ รัศมีจึงเท่ากับ สิบ เซนนะครับ เพราะว่าเอ่อเส้นรอบวงหน่วยเป็นเซนอยู่นะครับ ก็ต้องเกิดจากรัศมีหน่วยเป็นเซนด้วย นะ โอเค